อรุณสวัสดิ์ทุกคน และภารกิจตอนเช้าของฉันทุกวันนั้นก็คือการปลูกผักยังไงเล่า อ่ะก่อนอื่นก็หาเมล็ดแป๊บหนึ่งเฮ้ยร้านคุ้นๆนั้นไม่ว่าจะเป็นแครอทอ่ะสตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะมะเขือเทศมะเขือยาวก็มีต้นพริก มะพร้าว อันนี้น่าจะอะไรอะสุ่มเหรออ๋อลุ้นสุ่มงี้ไง แล้วตื่นขึ้นมาฉันก็มีอยู่สิบบาทซื้อแครอทไปสองแล้วกันอ่ะนี่ถังน้ำ อ่าไปรดน้ำนะ แล้วก็เออเจ้าเฮ้ยไฟฉายมีทำไมเนี่ยแปลกๆแล้ว <laughs> โรยเมล็ด เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยอ้าวรดน้ำไม่ได้น้ำหมด ไปเติมตรงนี้เหรอโอเคมาฮึบจึ๊บ นี่ไง อ๋อมันเติมตรงนี้ รดน้ำเข้าไปโตไวๆนะไอ้หนุ่ม เฮ้ยจะเฮ้ยมาแล้ว แครอทเก็บไปขาย เอ้ยหน้าหน้าตาคุ้นๆเหมือนกันนะนี่ปลูกต่อดิครับรออะไรล่ะสตรอเบอรี่ของฉันก็โตแล้วเก็บแป๊บนึงเฮ้ยอะไรอะบรรยากาศเปลี่ยนไป เฮ้ย อย่าบอกนะว่า มันคือหน้าที่ของเจ้าไฟฉายสินะ <laughs> โคตรหลอน ไหนมีตัวอะไร เย้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะปีศาจแครอท ชิบหายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวเราร้องไห้เหรอ ไม่น่าใช่ว่ะ เฮ้ยเหมือนจะมีคนนั่งอยู่ อะไรกันนะ ฮัลโหลนายทำอะไรนะ เสียงนายป้าที่ร้องไห้อ่ะ ชัวร์เลย เอ้ยคืออะไรอ่ะ กดดิ เฮ้ยโอ้โหเปลี่ยนร่างอีก จงตื่น กูวิ่งหนีดิครับผมอะไรวะน่า เฮ้ยบ้านนี้เข้าได้เปล่า เหมือนจะต้องเข้าได้ปะ เอาไว้หนีปะไว้หนีหลบไว้หลบไว้หลบเฮ้ยเจ้าเฮ้ย เฮ้ย เอ้าแล้วอีเจมาอยู่บ้านนี้ได้ไง <laughs> อ๋ออีเจขายไหนดูซิอ๋อนี่ไงแบตเตอรี่มาซื้อนี่มีถังน้ำมีอะไรวะความเร็วเพิ่มความเร็วการวิ่งเหรอมีกุญแจด้วยอ๋อเพิ่มเพิ่มแปลงอะดิใช่ไหมอันนี้ น้ำน้ำมันบอลลูนเดี๋ยวเดี๋ยวนะคืออะไรวะ มีมีฐานบอลลูนด้วยนะ โอ้อย่างแพง อะไรอะคือเราต้องใช้บอลลูนหนี ภัยพิบัติอย่างนี้เหรอ เฮ้ยประมาณนั้นปะวะเหมือนตอนเข้าล็อบบี้เลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยจำได้เป็นอย่างนี้เลยตอนเข้าล็อบบี้ อ่ะไม่เป็นไรเล่นไป อันนี้ลานจอดบอลลูนเหรอเฮ้ยเหมือนจะใกล้กลางคืนอีกแล้ว <laughs> ก่อน โอเค มา มันจะมีอะไรเกิดขึ้นวะ ก็ไม่มีอะไรปะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะมีแสง ใครเดินมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวอะไรอะ เฮ้ย เข้าบ้าน เข้าบ้านปลอดภัย ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอู้อู้เฮ้ย มันเกาะ มันตัวอะไร ไหนดูดิ อืม ก็ได้แค่เกาะทีนะ เฮ้ย แต่เลือดลดอยู่ว่ะ <laughs> จิ๊บเอ้ย อยาอยาอยา ถ้าให้คาดการณ์นะ มันน่าจะกลัวไฟฉายเรา กลัวแสง เออ เมื่อกี้แบตหมดไง ไหนลองดิ อยู่ไหนวะ อะ เฮ้ย หายไปแล้ว ไอ้หนุ่มคนนั้น เมื่อสว่างก็ขยันนิดนึงครับผม เก็บตังค์ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมล็ดนี้มา เมล็ดสุ่มว่ะ มาดูดิเราได้อะไรบ้าง ซื้อไปเลยดิครับ รัวๆครับผม มันคุ้มไหมเนี่ย ดูที่ออกมาสิ <laughs> เอา กลางคืนซะแล้ว ไหนมึงมาดิ มึงมาดิ กูรู้แล้วว่ามึงกลัวอะไรนี่ไง ว้าย วิ่งจุกตูด <laughs> มามีอีกเปล่า มาโทรมานี่ ยังไงเรา ไอ้หนุ่มนี่ กลัวเปล่า กลัวไฟเปล่า เฮ้ย ไอ้เอ้า ชิบหายแล้วไอ้นี่ไม่กลัว เฮ้ย โอ้โห สองตัวเลย คุยกันดีๆก็ได้ป่ะ เออ เราเพื่อนกันหรือเปล่า ใช่ไหม นายไม่ทำร้ายเราหรอกนะ โอเค อ้าว โถ่เอ้ย